สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่รักและเคารพครับ วันนี้รายการเพื่อนตำรวจเพื่อนประยง เรามาเยี่ยมเยียนเพื่อนปฏิบัติหน้าที่นะครับ ที่เป็นฝ่ายปกครอง เรียกว่าอาสาสมัครรักษาดินแดนนะครับ ที่ชุดปฏิบัติการคุ้มครองตำบลบ้านนอกครับ หรือชกตนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวกับพี่น้องประชาชนนิดนึงครับ
ครับผมอสอับดุลลอฮ์มามิงครับประจำชกต
ท่าน
บ้านนอกบ้านนอกครับ
อับดุลเลาะห์มะมิง
มามิงครับ
ครับท่านเป็นอสกี่ปีแล้วครับ
หนึ่ง2 ปีแล้วครับ
2 ปีแล้วนะแล้วอยู่ที่ชกตนี่2 ปี2
ครับ ก่อนนะ
ปีพอดีเลย
เพิ่งย้ายมาอยู่ได้2 เดือนครับ
ครับอยากทราบภารกิจของท่านครับผม ภารกิจของท่าน
คือ
ก็
ตอนนี้เข้าเวรอยู่ครับตั้งเวรเข้าฉาก
ตอนนี้เข้าเวรนะ
ครับ
แล้วภารกิจในพื้นที่เราคืออะไรครับพอจะอธิบายได้ไหม
เขตรับผิดชอบครับ
ครับ
รวโรงเรียนครับโรงเรียนหัวคลองรักษาความปลอดภัย
รั กษาความปลอดภัยโรงเรียน
ครับ
เส้นทางด้วย
เส้นทางทำเส้นทางให้ปลอดภัยครับ
และ ก็ ทั้งตำบลนะ
ครับ
ตำบลบ้านนอก
ใช่ครับ
อำเภอปะนาเระจังหวัดปัตตานีครับ
ครับ
ตำรวจมาให้กำลังใจนะ
ครับ
ก็สู้ๆด้วยกันนะ
ครับสู้ๆครับ
ครับในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับกำลังหลักๆที่ใช้ปฏิบัติหน้าที่ในการ รักษาความปลอดภัยก็มี1ตำรวจทหารฝ่ายปกครองนี่ครับฝ่ายปกครองครับแล้วก็พี่น้องประชาชนด้วยนะครับช่วยกัน ทำงานด้วยความเสียสละอดทนมุ่งมั่นเพื่อที่จะให้เกิดความสงบสุขในพื้นที่ จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ เป็นกำลังใจให้นะ
ครับ
มีอะไรฝากถึงพี่น้องประชาชนไหมครับ
อ่า
ไม่มีนะ
ครับ
พร้อมปฏิบัติหน้าที่
ครับพร้อมปฏิบัติหน้าที่ครับ
เพื่อรักษาผืนแผ่นดินไทยและก็สถาบันหลักของเราไว้ให้ได้นะครับ
ครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ครับครับครับเช่นกันครับ
ครับผม นะครับชุดคุ้มครองตำบลนะบรรยากาศครับ
บางคนบอกว่างานกรออีกอันหนึ่งครับ
เอ้า
ว่าคุ้นๆหรือว่ามี TikTok อะไรผมคุ้นๆ ครับครับ
ของพอดีเลยเอาที่ไปมารับ
จุดจะมีงานกรออีกอันหนึ่งครับช่วยงานประชาชน